นะครับ เดี๋ยวผมจะ บอกวิธีการนะครับทำการ เพิ่มกล้องตัว Hi Look ให้ดูนะครับ ลงแอปพลิเคชัน Hi Look Vision นะครับ search ในระบบก็เจอนะครับ Hi Look Vision นะครับ เดี๋ยวผมลองไป search ให้ดูนะครับ นี่ครับหน้าตาเป็นโปรแกรมเป็นอย่างนี้นะครับซูมเข้ามาครับ เห็นไหมครับ Hi Look Vision นะครับ ปึ๊บ Hi Look Vision ก็แน่นอนครับลงทั่วๆไปก็เปิดมา พอเปิดมาเข้าหน้าอุปกรณ์มาครั้งแรกมันจะขึ้นหน้าจอนี้นะครับ เพิ่มอุปกรณ์ บาร์โค้ดให้ยิงครับ คราวนี้ดูนะครับ ยิงบาร์โค้ดที่นี่เลยครับ ตัวกล้องง่ายๆปั๊บ เจอแล้ว เมื่อเขาเจอเขารู้จักกันแล้วกดเพิ่มง่ายๆครับ มาเห็นนะครับ แน่นอนนะครับชื่อต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ปกติแล้วถ้าเกิดเข้าหน้าจอมาปุ๊บเนี่ยเขาจะให้เรากรอกหมายเลข Wi-Fi นะครับพูดง่ายๆว่าสมมุติว่าเราทำการเชื่อมต่อ ตัวนี้เขาจะ detect Wi-Fi ของบ้านเราให้เราก็เลือก Wi-Fi และใส่ password เท่านั้นเองครับก็สามารถใช้งานได้นะครับกดไป ปึ๊บ เนี่ยครับเชื่อมต่อได้แล้วของผมนะครับ การเชื่อมต่อก็ ง่ายๆ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ การใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ